มาดูตัวอย่างเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เป็นแบบผิดเนื้อนะครับ ปกติเหรียญ25 สตางค์นะครับ จะเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ อันนี้คือเหรียญ25 สตางค์รุ่นเก่านะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็กนะครับ จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ อันนี้ก็คือปี 32 นะครับ เหรียญปกตินะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ มาดูเหรียญแบบที่หายากนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นปี 32 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละเนื้อคนละสีนะครับ ปี 32 เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักจะเบากว่านะครับ เบากว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่นะครับ เหรียญ 25 สตางค์ผิดเนื้อนะครับ เนื้ออลูมิเนียมนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 1,000 จนถึง 3,000 บาทนะครับ ลองเช็คดูนะครับ ใครที่มีเหรียญเยอะๆ ลองหยิบมาเช็คดูนะครับ เช็คเหรียญ เช็คสี แล้วก็เช็คน้ำหนักด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ลองค้นหาลองศึกษาดูนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ รับซื้อเหรียญละ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ